เต็มคันรถเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้ว
ป้าเขามาจะเก็บเห็ดบ่นะ
ไหนเห็ดคอย สวัสดีจ้าตัวไหนเห็ดค่อย โอ้ เห็ดเห็ดเห็ดเรียบร้อย
เอ้ยของป้าดา สองกิโลคือกัน
อันนี้ก็
อืมสองกิโล
เรียบร้อยของค่อยโอ้ดีมาก
มา
ก็ไทยกกอกนั่นแล้ว จะไทยอะไร
มาจะหาเห็ดดิ
เขาเก็บเห็ดมาฝากบ่หูจักบ่พี่เห็ดเห็ดเห็ด
มายังก็ได้ตัว
ไหนมีเห็ดมาฝากบ่
มีแต่เห็ดเลยเลยค่ะ
ขออนุญาตเข้าพื้นที่บอก
เออขออนุญาตผู้ข่อยยัง
ขออนุญาตนะคะ
อย่าได้มันมาอยู่นะเมื่อนี้เราข่อยได้เป็นไง
คุ้มบ่วันนี้พี่คุ้มบ่
เนี่ยมันว่าข่อยไปแก้คนไปปล่อยปลามา
เดี๋ยวจ้างเห็ดเพาะเลย
เข้าพื้นที่
สวัสดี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 ครับ
ได้อะไร
คืนมาแล้ว
พี่เห็ดเยอะแยะเลย
เดี๋ยวมาขึ้นห้องหนองหน้าได้มาคืนมาได้มาอยู่คือเก่าเลย
มายังนี่ ออกไปแล้วมายัง
มาหาเจ้าแล้ว
โอ้ยาอย่ามันจะเป็นข่าว บ่
จิ้มเบิ้งให้ค่อยแน่เอากิน เอาต้องกิน บังคับไม่กิน
จะกินหรือจะขายมีค่าเท่ากันคนอ่ะ กินก็กินก็ตายขายก็ตาย
เสียงดังเยอะเลยนะ
ป้าดาดิ
กินหน่อยเป็นยาระบาย
เด้อของฝาก
กินหลาย
ไม่มาทำอะไรครับวันนี้
มาส่งเห็ดเนี่ย ส่งเห็ดส่งเห็ดเนี่ย
มาส่งเห็ด
เออ
โอ้นี่เหรอ
แก่เอายังว่าอยู่มันจะแก่เลยเด้อ
กินและขายมีค่าเท่ากัน
ของป้าดา
อันนี้ของป้าดาบอก
แล้วก็มี
ของนานสุดท้าย
มีของฝาก
อันนี้คือ
สองกิโล
ยังไม่คั่ว อันนี้คั่วแล้วตัวนี้
โอ้อันนี้อันนี้ของลูกฝากมา
ใช่ค่ะของแม่ดาสองกิโล
โอ้ วันนี้
อันนี้ก็สอง
ได้ของ ฝากจากกกอกเต็มเต็ม
ไปไปไปเนี่ยของฝากได้แล้วกับพากัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
เดี๋ยวพี่
นางเอกนางเอก
ไม่เจอกันเท่าไหร่สิบสิบห้าวัน นะฮะประมาณสองอาทิตย์นะฮะ
บอบอบอไปพากันเมื่อบัดนี้ไป
แอดมินแนนของเรานะฮะ เห็นคลิปไปหาเห็ด
ไหนเห็ด
สนุกสนาน
โอ้เห็นแล้วกันเอารอดของฝาก
กรี๊ดลั่นภูเขาเลย แล้วก็เริ่มงานเข้ากะตีสองด้วย
ตีสองก็คือตีสอง
เก็บเห็ดมา
อ๋อไปบ้านสวนเพียงดินที่ราวัน
เพราะว่าทาง
ทำงาน
ทำงานตีสอง
ไปเป็นคันรถแบบนี้แหละมาเก็บเห็ด
อ๋อภาพบรรยากาศแบบนี้เลยใช่ไหม
เข้ากะ
ไหนได้
เข้ากะเข้ากะ
โอ้มีพยาง
แล้วคนหากินกันคือในทุกมื้อ
คนทำงานกลางคืนเด้อ
เออเขาเปลี่ยนเป็นคนทำงานกัน
เขาอยู่เขาอยู่ป่าใหม่ทุกมื้อนี่
หลายอาชีพ
สด
อันนี้ค่ะอันนี้คั่วแล้ว
นี่คั่วแล้วชิมชิมชิม
เค็มจังหน่อยเด้อเค็มหน่อยเด้อ
นั่นแหละมันอร่อย
ถามนะคะว่าเบี้ยติดเค็มมาจากไหน
เป็นยังไงเหงาไหม
แต่แขนไม่ได้เหงาหลับทั้งวัน
อ้าวน
อนแล้วตื่นแล้วก็นอนแล้วเกลือลุงโพดปกตินี่สิบ่เข้มแต่ของป้าคำใสบ่เข้ม
ยาดอกก็ชอบเค็มก็ชอบ
แต่หยาบนี่แหละ
ยาบก็ยาดอกคอยยาก
อ่อนหรือแก่แก่แก่บ่ต้องพิสูจน์
ก็ถามท้ายบ้านเนาะท้ายบ้าน เขาบอกว่าอันนี้หยาบหยาบก็ช่าง แต่เช่นก็ยังเอาแข็งเลย
แต่ว่ามันอร่อยนะ อร่อยมากเลย
เบิ่งเบิ่งนะคืออ่อนแต่แก่
นี่นะ
มันเยลาแล้ว
จะอุ่นบ่อุ่นแล้วจนเอ้าแล้วนะ
อันนี้ของใครจ้ะของค่อยนี่แหละมาขวดอยู่นี่ละ
เดี๋ยวครบแปดซะก่อนเด้อจังจะจกเงินเด้อ
อ๋อได้ถ้าได้ครบแปดจุด
บ่
คนละดอกสองดอกเนาะ
โอ้ยเอาเสือเอาสินเลขเอาบ่ได้บ่เห็ดนี่
โอ้ยเสื้อสิ้นแรกเอา
กินเราบ่อึดเด้
มันยังบ่ได้ขายเนาะก็แลกเฮ็ดนี่แล้วเว้ย
ไปทำงานวันแรกเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
ไปทำงานวันแรกเป็นยังไงบ้าง
ที่สอง
เข้ากะเป็นยังไงบ้าง
มันดำแล้วบาดนี้ดำแล้วบาดนี้
ค่อยดำแล้วจะไปหาเฮ็ดเนาะเพิ่งเริ่มทำงาน
เมื่ออะไรมันลุยหาเฮ็ด
เมื่อวานแล้วก็เมื่อคืน
เห็นเห็นหัวข้อหนึ่งเพิ่นนะเมื่อพ่อบ้านไม่อยู่ทำไมถึงร้อง โอ๊ยกินมาม่าเพชร
เห็นไหมตอนนั่งกินกับไอ้หมิวอยู่ตรงเนี้ยไอ้หมิวร้องไห้ค่อยเนี่ยแบ่งเขิงน้องก็เลยไม่ให้แต่มื้อนั้นน่ะเมาคนเดียว
กินมาม่านะวะ
เออกินมาม่า
เผ็ดแบบแห้งอันนี้แค่คูณสองนะไอ้เปรี้ยวเหรอพากิน
มาม่าเพชร
แต่มะม่วงมันเบิ่งแน่ๆเลยเพชรเป็นเพชร
กินแล้วก็ให้ขึ้นนอด
มีแต่รถเผ็ด
รถสูงมาก
ของเบ้คำใสนี่เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พร้อมรับประทานเลยเนาะโอ้ยสุดยอดเลย ของเบ้คำใสนี่เรียบร้อยนะคะพร้อมรับประทาน
บักต้องบักต้อง
นี่กระท้อน เจ้าบอกอะไร
บักต้อง บักต้องบักต้อง
คุณสุรินทร์มด
อันนี้ของฝากจากลูกสาว
บักต้องบักต้อง
มักต้องมักต้อง
หมักต้อง
ไปละ ไปละ
อ่าอีหยังก็มักสีดาตองแค้วบ่มักตองอีหยังเนาะเพิ่นว่า
มันฮ้อนนะยาย
จะไปล้าง
ปูแซ่บกี่บ่อนกระปูอันนั้นเท่านะมันยังเด็ดเลย เส้นกระปุนน่ะ
อีกสองนาทีนะคะ
แช่น้ำแล้วก็ลวก
เออแล้วก็จับมาม้วนม้วนม้วนเอาก็ได้นะ
นาทีแช่น้ำนี่แช่น้ำเปล่า
เอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้เวลาอยากมันสบาย
แล้วก็ไปไปลูกบ่มันนี่
สบายสบายนะคะ
ลูกมากินกับตำมะฮุง
เอ้าเจ้าบ่อยากกินแห้งบ่ นั่นแหละกกบองแล้วกรอบวับวับเลยมันสุกแล้วเสื้อคอยนี่
บอกกันที่เขาจะกินก้อนแล้วกันกินน้ำหลังเฮ้ย
เจ้าเคยเห็นมีทอดกรอบบ่
ฮะ
คือกันแล้วมีทอดกรอบ อันนี้ขนมเส้นทอดกรอบแล้วใส่เลย เออกันไกรตัดเป็นพ่อพ่อดีครับเราคุย กินรถเนี่ยเออ มันสุกแล้วเสื้อผมเนี่ย
สุกแล้วก็แช่น้ำซะก่อน
กระท้อนลูกใหญ่
กินตั้งแต่กินตั้งแต่ยังไม่ถึง กินข้าวเช้า ค่อยกินข้าวเช้า
แต่ละ แม่พี่ไปไหนล่ะ
ก็ได้มือแล้วกับเจ้าพี่เอามันดี
เจ้าหลานจะเมื่อน้ำเด้อ เจ้าหลานจะเมื่อน้ำเด้อ ว่าถึงไปใจไปใจยังไงมันไม่ได้ที่ไห่ เอาเมื่อน้ำ
แล้วมะม่วงอะไรมามะม่วงอะไรมา
ผู้ใดบอกถึงไปใจนี่
อ่าคลิปนี้คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ ชาวบ้านกกอกกับชาวบ้านมะนาวนะคะ